บ่าวแดนก็สิใส่ต้นหอมลงไปครับ ผักอีตู่พี่น้อง ใส่ลงไป สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเดนอีสานใต้แล้วครับ ยามค่ำๆ มื้อนี้บ่าวเดนมีเมนูปลา สิแกงใส่บักหุ่งครับ ปลาของบ่าวแดนก็สิมี ปลาข่อ ปลาดุก แต่บ่าวแดนก็สับไว้แล้วครับ บักหุ่งครับ บักหุ่ง บ่าวแดนสิแกงใส่บักหุ่ง สูตรทางอีสานใต้เฮา ที่ขาดบ่ได้ก็คือผักอีตู่ ต้นหอมครับ ข่า ตะไคร้ บักพริกอ่อนครับ พริกอ่อนเนี่ยบ่าวแดนสิยำเลยครับ พริกจินดาครับ บ่าวแดนสิตำใส่แกง จะคอยติดตามเบิ่งเนาะครับ เดี๋ยวให้บ่าวแดนไปตำบักพริกก่อนครับพี่น้อง ใส่บักพริกลงไป ใส่เกลือจักหน่อยครับพี่น้อง ตำเสร็จแล้วครับ บัดนี้บ่าวแดนก็สิเอาไปใส่หม้อต้มครับ ต่อไปบ่าวแดนก็สิใส่ข่าลงไป ตะไคร้ครับ เดี๋ยวน้ำเดือดก่อน บ่าวแดนก็สิใส่บักหุ่ง ใส่บักละกอเฮาล่ะครับ ลงไปก่อน เพื่อสิให้บักหุ่งเฮามันเปื่อย จะคอยติดตามครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว บ่าวแดงก็สิใส่บักหุ่งที่ฝานไว้ลงไปก่อนครับ ใส่ลงไป รอให้บักหุ่งเฮาเปื่อยก่อนครับพี่น้อง เฮาจั่งสิใส่ปลาลงไปตามหลังครับพี่น้อง ครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว บักหุ่งเฮาก็สุกแล้ว ต่อไปบ่าวเดนก็สิใส่ปลาลงไปครับ ปลาของบ่าวเดนก็สิประมาณกิโลกว่าๆ ครับ ก็สิมีปลาดุกแหน่ ปลาค่อแหน่ครับ ก็สิใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง รอให้ปลาสุกก่อน บ่าวแดนก็สิใส่เครื่องปรุงครับพี่น้อง ปลาเฮาก็ได้สุกแล้ว อันนี้บ่าวแดนก็สิเอาฟองคาวออกก่อนครับ เมื่อปลาสุกแล้ว บ่าวแดนก็ใส่ผงนัวไปจักหน่อยครับ น้ำปลาครับพี่น้อง ไปจักหน่อย อย่าใส่หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเค็มครับ ทางบ้านบ่าวแดนสิใส่น้ำปลาร้านำครับพี่น้อง อ้าว ใส่ลงไป เดือดแล้ว บ่าวแดนก็สิใส่ต้นหอมลงไปครับ ขั้นตอนสุดท้าย ก็คือผักอีตู่พี่น้อง ใส่ลงไป นี่ เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง มา มาแซ่บนำบ่าวแดน ครับ ก็ได้สุกแล้วครับพี่น้อง มา มาแซ่บนำบ่าวแดนครับ ชิมน้ำมันก่อนครับ ปลาข่อครับ แกงปลาใส่บักหุ่งครับพี่น้อง สูตรอีสานใต้ทางบ้านบ่าวแดน ปลาดุกครับ ทางบ้านพี่น้อง เคยแกงบ่แบบนี้ครับ แซ่บเลยครับพี่น้อง ส่วนมากทางบ้านบ่าวแดนก็สิกินข้าวสวยครับ ข้าวเจ้าเฮานี่แหละครับพี่น้อง ลูกพริก ลูกโดด ส่วนน้ำ ฮ้อนๆ ครับ สูตรนี้ พี่น้องเอาไปเฮ็ดนำก็ได้ครับ บักหุ่งเฮาเปื่อยๆ ใส่ปลา ใส่ผักอีตู่ สุดแซ่บ คอครับ กินข้าวยามแลงพี่น้อง เด็ด แซ่บ ยำทั้งกระดูกเลย หิวบ่ล่ะพี่น้อง เฮีย เสียดาย บ่าวเดนเฮ็ดเองกินเอง กันจะนับ แซ่บหลายพี่น้อง สูตรบ่าวแดนพี่น้องเอาไปเฮ็ดได้ครับ ง่ายๆ กินแบบบ้านนอกเฮาครับ โอ้ย เหงื่อออกพี่น้อง ฮ้อน บักหุ่งเฮาก็สิออกหวานๆ ครับ คือพอดีครับ คำใหญ่ๆ ครับ ผักอีตู่ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดนก็ขอฝากพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่ครับ แต่พี่น้องสามารถเบิ่งบ่าวแดนได้สองเส้นทางครับ ช่องทางแรกทาง Facebook Fanpage บ่าวแดนอีสานใต้ ช่องทางที่สองทาง YouTube บ่าวแดนอีสานใต้ครับ มื้อนี้บ่าวแดนกับทีมงานก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ